สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะเรามาเปิดคลิปกันที่ทะเลนะคะ เรามาทำอะไรคะพี่มิตร
มาดักปูลม
เรามาดักปูลมนะ อุปกรณ์เรามีเยอะไหม
มีถัง
มีถังสองใบ
ถังสองใบ
มีมีดพระอันนึง
มีมีดเอาไว้ขุด
มีดไว้ขุดอันนึง แล้วก็ใช้กะปิ กะปิก็ไม่ได้เยอะเกินหรอกนะคะ
ยาคือกะปิน้อยเดียว พออยู่
กะปินี้เราก็เอามาทาถังนะ
อ่า
มาค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลย พี่มิตรก็จะทำการขุดทรายอะนะคะ ขุดลงไปนะ ให้มันเท่าพอดีกับถังที่เราเอามานะคะ ความลึกก็เท่ากับถังที่เราเอามาเช่นกันค่ะ เพราะเราอ่ะจะฝังถังลงไปอ่ะให้เสมอกับดินนะคะ กับพื้นดินนะคะ นี่ค่ะ เราฝังถังและกลบ บริเวณปากถังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้กะปิป้ายเลยค่ะ ป้ายบริเวณ ทั่วๆถังอะนะคะ รอบๆเลยอะค่ะ กลางๆจนมาถึงปากมันอะนะคะ กลิ่นแรงได้ยิ่งดีอะนะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นกะปิโชยเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นรอชมกันตอนกู้นะ ว่าเราจะได้ตัวเยอะตัวน้อยขนาดไหนนะคะ ไอ้เรื่องได้น่ะ หนูคิดว่าได้อยู่แล้วนะ ไม่เคยพลาดนะ ถ้าเรามาดักปูลมแบบนี้นะ แต่มันจะเยอะหรือน้อยขนาดไหนนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้ได้นะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนกู้อีกทีนะคะ เนี่ยนะคะ เราเอาถังลงไปนะ เอ่อความลึกก็คือให้ถังอะเสมอกับพื้นดินข้างบนน่ะนะคะ พี่เมฆก็จะทำการกลบนะ อ่ากลบดิน ไอ้ตรงที่เป็นร่อง อ่า เป็นหลุมลงอ่ะนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ผิดสังเกตของปูนะ อีกอย่างปูก็จะได้ลงง่ายๆนะคะ การดักปูลมเนี่ยไม่จำเป็นเฉพาะต้องใช้เฉพาะกะปินะคะ บางคนเขาบอกว่าใช้ปลาร้าก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนนะคะ ค่ะ นี่เลยนะ วันนี้เราเอามาแค่สองถังนะคะ อ่า ได้มากได้น้อยอ่ะ ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ให้มันมีตัวให้เราไปทอดกินให้กรอบๆก็อร่อย <laughs> ได้สักมื้อหนึ่งก็โอเคอะค่ะ ไม่ได้หวังจะเอามากอะนะคะ อ่า พี่เม็ดทำการป้ายกะปิเลยนะคะ ป้ายลงไปเลย ประโคมป้ายลงไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ เขาชอบกินตุๆนะ พวกปูลมเนี่ย วันนี้เราเอามาสองใบเองนะคะ หากินนะ ไม่จำเป็นต้องเอามาเยอะค่ะ แค่สองใบนี่ ให้มันเข้าให้มันลง สักกี่ตัวก็เหลือเฟือแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรูปูลมนะคะ นี่นะคะ รูปูลมนะคะ ที่อยู่ริม ชายหาดนะ อยู่ตามพื้นดินทรายเนี่ยนะคะ เขาก็จะขุดเป็นรูๆอย่างนี้นะ เออเราทำกับดักไว้อย่างเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องวิ่งจับเลยนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยเลย ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ เดี๋ยวค่ำๆดึกๆมาเนี่ย เขาจะออกหากินนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาได้กินกะปิในถังอะนะคะ เขาก็จะไปหาที่ถังเองเลยค่ะ เดินลงไปแล้วเขาก็ตกลงไปในถังอะนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นรอชม ตอนที่กู้กันอีกทีนะคะ พอทำกับดักปูเสร็จนะคะ ฝนก็มืดมาเลยนะ อ่า ไม่รู้ว่าคืนนี้จะไว้ได้กี่ชั่วโมงอะนะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่านะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาสองทุ่มนิดๆอะนะคะ เราจะกู้ปูนมแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ไปตามลุ้นไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะ มาหากินแค่พอมื้อนะคะ ก็ไม่ได้เอาเยอะเกินนะ ลองดูค่ะ อ้าว มีไหมคะพี่
ผมมีอยู่
มีอยู่นะ
มีห้าตัว
นี่ มีนะคะ กี่ตัวเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ถังแรกห้าตัวนะคะ ค่ะ พี่มิตรก็จะทำการดึงถังขึ้นค่ะ แล้วก็ กลบหลุมนะ นาน ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็แค่ดึงถังขึ้นนะ ตอนกู้นะ แล้วหลุมที่เราขุดไว้นะ เราก็จะกลบให้เป็นที่เรียบร้อย
ตกให้เขาหน่อย
ไปค่ะ เราไปดูถังที่สองกัน ตามไปดู ถังที่สองกันนะคะ จะได้สักกี่ตัวเอ่ย จะพอมื้อไหมนะ วิถีแบบนี้ก็เป็นวิถีของคนบ้านๆน่ะนะคะ เป็นวิถีชาวบ้านที่มีกันมานานแล้วนะ โอ้ ได้ได้ได้ กี่ตัวเนี่ย โอ้ หกตัวเลยนะคะ ถังนี้นะ ค่ะ พี่มิตรก็ทำการดึงถังขึ้นเหมือนเคยค่ะ นี่ เคาะเคาะดินออกนะ แล้วเดี๋ยวเรา จะเอามาเทรวมกันทั้งสองถังนะคะ แล้วก็นำกลับไปบ้านนะ เอาไปไว้ชุบแป้งทอดกรอบๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีเมนูอื่นไหมนะที่เขาทำกับปูลมนะ แต่ว่าที่บ้านอ่ะส่วนมากจะนำมาชุบแป้งทอดให้กรอบมาค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่รวมกันแล้วนะ โอ้ ก็ได้อยู่นะคะ นำไปทอดเป็นของกินเล่นนะ ก็ สิบกว่าตัวค่ะ เราไม่เอาเยอะนะคะ เราหาแค่พอมื้อพอกินนะ อ่า อาจจะดูว่าทำลายระบบนิเวศหรือเปล่า เปล่าเลยนะคะ นานๆ เป็นปีนะคะ ถึงจะมาหากินสักทีนึงค่ะ ค่ะ และวันนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะสำหรับการหาปูลมนะ ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ